โอ้โห จัดหนักจัดเต็ม โอ้ย สวัสดีครับผมอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ คลิปนี้ก็ อยู่ที่สารคามนะครับผม นี่ ให้ดูมุมนี้ งานใหญ่งานยาวครับ อ๋อจะขึ้นมาเหรอ เฮ้ย นี่ร้อยสี่คันนี้ใบแท็กเล็กมากเลยดูดิ ตัวนอกหรือเปล่านี่ เฮ้ยผมว่าตัวนอกแน่นอนเลยใบแท็กเล็กอย่างนี้ โอ้ขึ้นสองสบายสบายเลยครับ คันนี้นี่ขึ้นเนิบๆนะ ขับแบบนิ่มๆครับเสียเกม เกมมี่ เกมมี่น้อยร้อยเมีย เอ๊ะคันนี้ผมว่าไม่ใช่รถไทยแน่นอนครับร้อยสี่คันนี้ ไปเทคเล็กครับ น่าจะเป็นรถนอกนะครับ เก่าญี่ปุ่น โอ้ อากาศเย็นสบายมากครับ นี่ขนาดมีแดดนะครับ แดดเปรี้ยงๆเลยครับแต่ว่าอากาศเย็นมาก สวัสดีไปยังฝั่งโน้นด้วยนะครับ <laughs> ฝั่งนู้นจะเป็นมาร์คเทนนะครับ ยังยัง จัดหนักจริงๆ ไป โอ้เรียบร้อย เสียดาก เออ โอ้มียางก้าวด้วยโอ้นะ เหนืดนิดหน่อยครับตรงนี้ มา ขึ้นสองสบายๆครับ ทางแขกโป๊ก วันหนึ่งพากันวิ่งได้ก็เกือบสามสิบเที่ยวนะครับ บางคันก็สามสิบถึง เงินออกทุกวัน ข้าวฟรี ไม่หัก ค่าข้าวไม่หักนะครับ มีข้าวให้กิน เช้ากลางวันเย็นนะครับเช้าเที่ยงเย็น ไม่หักค่าข้าวเลยครับ สุดจัด เบิกเงินได้ทุกวัน โอ้ย โคตรดีเลยดิ งานแบบนี้ อันนี้ก็จะตัก หลายบุ้งกีหน่อยครับ ไป ออกได้ไหมเอา โอ้ ลื่นครับ โอ้โห เอาเกรดเดอร์มาทำทางเหรอ ต้องถามคนขับผมแล้วว่าอยากมาหรือเปล่าเนี่ย เงินทุกวันดิ อยากให้นมเย็นมาวิ่งอยู่นะนี่ แต่ไม่รู้ว่าคนขับเขาจะมาหรือเปล่า แต่การกินอยู่สบายมากเลยอ่ะ คือไม่มีหักข้าว มีข้าวให้กินทุกวันเพราะว่านู่นอ่ะเขาทำข้าวให้กินทุกวันตรงนั้นน่ะ มีแม่บ้านทำข้าวให้กิน น้ำมันก็ได้ตลอดนะครับ การเงินดีครับ ข้าวฟรี โอ้ เออ เอาเกรดเดอร์มาทำทางนะครับ <laughs> ฝั่งนี้ตึงหน่อยครับ ทางเปียก เขียวเหนียวซับ อ่ะเรามาดู ขาขึ้นบ่อกันหน่อย โอ้ โอ้โหเสียง มีหม้อพักไหมเนี่ย นี่ทางก็ทำให้วิ่งอย่างดีเลยครับ
ไปรถแล้ว
แจ๋ว จอยอเลย รถดำชอบแบบนี้แหละ วิ่งง่ายได้เที่ยวเยอะ อ่ะ
จะเอาอีก จะไปรถแล้ว
โอ้ เอ้ยอันนี้ก็กรองแก้ว โอ้ขอบอะไรวะนี่ โอ้ ยางขอบอะไรวะ สิบเก้าหรือเปล่านะ เอาลงไปลงไป โอ้ยตึงเลยครับฝั่งนู้น นี่ลั่นลั่นเลยครับ ฟูโซ หก เอ หกหนึ่งครับ โอ้ กบกระโดด โอ้ โอ้ ขับโหดเหมือนเมีย โอ้ไปไวมาไวเว้ยคันนี้ สับสองเลยวุฟ สวยหล่อเลยคันนี้ คันนี้นี่เกียร์สองมาตั้งแต่ข้างล่างเลยครับ มีไหมสามชาตินะ <laughs> เริ่มไปเลยเริ่มไปเลยไปฝั่งนี้ก็ได้ นี่ครับยางก้าวก็มาครับ เฮ้ยส่งได้เลยคันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ครับจะปิดท้ายกับรถเสียนุนะครับ ลงไปเลยลงไปเลย เกมมีน้อย เด็กห้าศูนย์
左へ曲がります。ご注意ください。
อืม ตรวจสอบยางของท่าน <laughs> ยางรั่วหรือเปล่าวะ ยางรั่วหรือเปล่าเสียนุ ไปปะยางก่อน เอ้ย ยางรั่ว ยางรั่วแล้ว จักแล้วลงมาดูก่อน <laughs> ฮะ อืมแน่นอยู่ แน่นอยู่โดนหลอกแล้ว <laughs> โดนหลอกครับ <laughs> เอออ่ะ เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เออหล่อเลยวะ